มาเด้ออาหารเที่ยงค่ะ วันนี้ยำปลากระป๋องวันนี้มาทำงานวันแรกค่ะ หลังจากที่เราหยุดไปสองอาทิตย์เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยพูดเรื่องงานแล้วปวดหัวเนาะ โอเคมันได้เงิน แต่มันก็เบื่อเนาะนี่ยำปลากระป๋องมากินข้าวกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเด็กๆก็จะมาแล้วชีวิตเร่งรีบนี่ไม่ดีเลย หวัดก็จะกินข้างนอกเย็นนะอากาศดีดีแต่เย็น ก็อาหารง่ายๆเนาะเราไม่กินอาหารโรงเรียนเนาะ ก็เลยทำยำปลาปลากระป๋องมาเนาะ ยำปลากระป๋องเด้อ อร่อยค่ะ ทำไงได้เนาะ กินแล้วมันมีแรงนะยำปลากระป๋องเนี่ย ถ้าเราพวกแกงแกงไม่เท่าไหร่ มามา เป็นปลากระป๋องของยุโรปค่ะไม่ใช่ของไทยเด้อ ของยุโรปอร่อยมากค่ะ อืม ตอนนี้อาหารแพงก็ต้องพึ่งปลากระป๋องละไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ฟันก็ไม่ค่อยจะดี มามาเด้ออร่อยมากเลยยำปลากระป๋องไม่มีผักค่ะ ลืมเอาผักมา ผักมีอยู่ในครัวเยอะแยะ ลืม ทำงานวันแรกก็น่าเบื่อแล้ว เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ จะกินต่อค่ะ เร่งรีบมาก ชีวิตเร่งรีบไม่ดีเลย